ครับหนึ่งองสามหนึ่องสามครับโอเคครับเลเอานะครับโอเคครับมาต่อมาครับต่อมารอเยอรับรอเยอครับครับต่อไปครับต่อไป โตอ่ะมันนี่โตเข้ามาโตรู้จักเรให้โตแค่พี่อะไรมาหนูว่รน้องหรหนูกลันี่วันที่สี่กรกาคมน้องสองวันโอเคว่ะท่านต่อไปเลยนะครับเอาแล้วกล้องนะครับกล้องไหนอ่ะ

ตอนนี้ผมอยู่กับพี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ยจอดโอเคครับขออยู่ครับขันบเอทยู่ครับอ่ะค <Phantom> ร <of potassium> ับมาแล้ครับมาเลยครับต่อมาอ่ะนะลงครับลงลงมาเลยครับลงด้านหลังลานจอดรถด้านหลังครับโอเคครับโอเคครับผมต่อมาเลยครับต่อมาครับคนต่อมาครับอ่ะครับ กเทุกเธไม่มีัหลังัหลังนะโอเคเรียบร้อยแต่หนูว่าแม่าไม่ใช่ คร uh ับตองใหลับองอมาถายเลยครับอาอไรตู้ไหใส่ใช่ไหมเอาถ่ายปเอาถ่ยมูเลยครับถ่ายมูเลย ใครกล้องใครกล้องนี้โอเคครับผมอะไรบ้างครับใครถ่ายไปเลยนะครับไปเลยนะครับเข้ามาได้เลยครับใครถ่ายครับใครถ่าย เิญเลยวครับเิญเลยครับเจอลยครับเิญเลยตัวนี้ได้ัวนี้ได้ท ah um, mm ุก hmm. um, uh, um, ักคนนับ้มันเิร์ฟได้ตาล้ไปดา

ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอบคุครับไปเลย้ไครับนะครับครับ